ก็รู้สึกว่ามันครบรสค่ะ
ทั้งดราม่าบู๊แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ด้วยกลมกล่อมดีครับผม
spoil นิดนึงแล้วกันจะมีน้ำตานิดหน่อยแล้วกัน แต่ครบทุกรสแน่นอนมั่นใจ
ครบรสมากค่ะสอนอะไรหลาย ๆ อย่างมากล่าสุดก็ร้องไห้ค่ะ
เป็นหนังที่สนุกมากๆครับครบรสครบรสที่แปลว่าครบรสจริงๆ
เรื่องมันปูดีนะ แล้วผมรู้สึกว่าได้ข้อคิดดีๆในชีวิต
ที่จริงมันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากเลยครับตั้งแต่เริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยที่จริงมวลรวมทุกอย่างดีหมดเลยครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลองดูกันคือมันได้ครบทุกรสชาติจริงๆก็คือเราลุ้นไปพร้อมๆกับตัวละครเลย
สนุกดีค่ะมันลุ้นทุกตอนนะคะ
องค์ประกอบโดยรวมดีมากๆครับแล้วก็เคมีพี่ไบร์ทกับพี่ยาย่าเนี่ยค่อนข้างที่น่ารักมาก
ๆหนังที่ครบรสดีค่ะ background ตัวละครแต่ละตัวค่อนข้างชัดดูแล้วรู้สึกว่ามันสมจริงมากมาสนับสนุนหนังไทยด้วยกันเยอะๆนะคะเป็นหนังที่ดีมากๆแล้วก็แบบคุณภาพแบบเทียบมาตรฐานโลกได้เลย
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอด